ความจงรักภักดีในกองทัพทุกคน
ในราชา
ครับขอบคุณพี่น้องมาก
ไม่บังมองเห็นหมด หนึ่งสอง หนึ่ง
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
ทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วน เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ปวง ชนชาวไทยซึ่งนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุด ให้แก่เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสขาดแคลนได้ศึกษาต่อจนถึงระดับปริญญาตรีโดยไม่มีข้อผูกพัน
หยาดเป็นชาติพลี
ชาวประชายากจน
ใต้ฝ่าธุลีขอพลี แผ่
น้องปวงชนชาวอำเภอเบญจลักษ์ เรื่อง การกระทำผิด พาดพิงพระมหากษัตริย์ และ บังคับใช้กฎหมาย มีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มเรียกร้องสิทธิทางการเมือง มีการกระทำผิด